ก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของเราด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับเกม Roblox เช่นเคยนะครับผม map สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็น map ในเกม Roblox นะแบบ อ่าแบบแบบเชิงเบียวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแบบฝ่ายแบบ ฝ่ายอำมหาอำนาจกลางกับฝ่ายสัมพันธมิตรแบบต่อสู้กันทางยุโรปแล้วก็ลามปามมาอย่างเอเชียนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณ เกิดขึ้นประมาณเอ่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยแหละมั้งครับผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ แต่ถ้าเป็นสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะอันนี้แบบรู้แน่นอนนะผมว่าเกิดตอนปีหนึ่งเก้าสามเก้านั่นเองนะครับผมก็ถ้าสิ้นสุดนี่ก็ ประมาณปีหนึ่งเก้าสี่ห้าใช่ปะ <laughs> เหมือนแบบนอกเรื่องไปไกลแล้วนะครับวันนี้ก็ อยู่กับเอ่อเพื่อนผมอีกคนนะผมซึ่ง เพื่อนผมเป็นอะไรไม่รู้ไมค์เสียพูดอะไรไม่ได้เลยครับผมหรือว่า มันหูหนวกหรืออะไรไม่รู้นะฮะก็ เพื่อนนะผมตอนนี้ผมอยู่ฝ่ายสีน้ำเงินนะอันนี้เราเป็น เหมือนฝ่ายออสเตรียฮังการีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ฝ่ายที่เราสู้นะผมจะเป็นฝ่ายอิตาลีนั่นเองนะผมก็จะเป็นประมาณ ประมาณแบบกลางๆสงครามแล้วมันก็ ตั้งแต่ที่เอ่ออิตาลีประกาศตัวเป็นเอ่อ เข้ากับพวกฝั่งสัมพันธมิตรก็มหาอำนาจกลางอย่างออสออสเตรียฮังการีก็บุกเลย ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหม โดยเกมเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นการจำลองสงครามโลกนะฮะ เป็นการจำลองสงครามโลกแบบเอ่อแบบสำหรับพวกเบียวสงครามที่แท้จริงนะผมก็ มันก็จะมีอุปกรณ์หลายแบบนะแล้วก็มีคลาสหลายคลาสให้เลือกเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ Rifleman อะไรพวกนี้แบบเออไอ ตัว smoke อะไรพวกนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ฮะ ส่วนตัวที่ผมเล่นอยู่นี้ก็จะเป็นเอ่อตัวทหารราบเลยนะครับผมก็ ตอนแรกๆกดมาก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมแต่แบบเฮ้ยเห็นทหารราบแล้วมันน่าเล่นดีนะผมก็เลยกดเข้ามา นอกจากนี้นะผมก็ยังมีระเบิดด้วย ซึ่งระเบิดในที่นี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะหรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับผม มันไร้ประโยชน์มากเลยนะแบบถ้าศัตรูแบบมันไม่อยู่แบบเหมือนในหลุมหรือว่าในบังเกอร์หรืออะไรใดๆนะผมระเบิดในที่นี้ของเราจะไร้ค่านะผมเมื่อเทียบกับ ปืนไฟนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าเกมนี้ผมคลาสปืนไฟแบบเป็นอะไรที่แบบถ้าเราอยู่ระยะไกลๆนะผมมันจะไร้ค่าไปทันทีนะผมมันต้องสู้กับปืนไรเฟิลหรือปืนอะไรต่างๆนานานะผมบอกเลยว่าเกมนี้นะผมปืนไรเฟิลแบบ ยิงได้เป็นเมตรอะคือแบบไกลกว่า snipe อีกอะแบบโอ้โหดจัดเลยอะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยผม เราจะป้องกันจุด ซี สอง ก่อนนะฮะก็จะเป็นแบบเกมนี้นะผมก็จะเป็นแบบแนวแบบว่าเอ่อฝ่ายรุกฝ่ายรับนะก็ นี้นะครับก็ ไม่ได้มีแบบอะไรสมบูรณ์อะไรมากนะครับก็จะประมาณแบบเฮ้ยอีกคนหนึ่งรุกอีกคนหนึ่งรับแล้วก็มันก็จะแบบสลับกันอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะแพ้หรือว่าพื้นที่หมดไปก่อนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่แต่ละทีมนะผมว่าลูกทีมดีหรือว่ามีคนที่เล่นเชี่ยวชาญอะไรมากๆนะครับอันนี้ก็ ต้องแล้วแต่นะครับผม มาครับเราเราตอนนี้นะครับผมจะพยายามป้องกันจุด ซี สอง ให้ได้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ศัตรูนะครับผมเริ่มบุกมาแล้วนะครับดูจากปืนนั่นสิ แล้วก็เวลาที่แบบภาพอะไรอย่างงี้นะผมมันไม่โหลดอย่างงี้นะเวลาที่แบบเราจะดูว่าเออใครยิงมาจากตรงไหนนะผมมันจะมีเหมือนแบบแสงปืนไฟอะไรสักอย่างไว้ด้วยนะครับก็เราก็ยิงสวนกลับไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่ อาจจะโดนนะครับผม ซึ่งเกมนี้ผมมันดีอย่างหนึ่งนะที่แบบเราสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพดินได้นะผมก็ทำให้มันแบบเป็นชัยภูมิที่เหมาะกับการต่อสู้ในฝั่งเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็แบบ มีความหลากหลายในการเลือกเล่นนะครับผมมาครับผมแล้วตอนนี้เราจะขุดดินกันก่อนนะครับแบบ อื้อฮือ แบบผมขุดดินจนแบบระเบิดมันโหลดใหม่ให้แล้วนะครับ ครับผมแล้วเราจะยิงสุ่มไว้ก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะเนี่ยเฮ้ยเอื้อ เมื่อกี้เอ่อ jump scare ต่อหน้าเลยครับผม คือ มาครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเป็นหมอเถื่อนครับ ได้เวลาเป็นหมอเถื่อนขึ้นแนวหน้า นี่นะครับผมแล้วเราก็จะขึ้นแนวหน้าไปป้องกันจุด ซี สอง นะผมเรา รอจนกว่าเวลาเอ่อตอน ด้านขวาบนนะผมจะหมดนะครับแล้วเราก็จะได้กลายเป็นฝ่ายโจมตีสักทีนะผมก็ จริงๆนะผมเราเสียจุดมาแล้วจุดๆหนึ่งนะก็คือจุด ซี สาม นะผม ผมไม่แน่ใจว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาเพื่อนเขาเล่นกันไงแต่แบบแต่เสียหนักเลยครับผมก็ อันนี้ก็เป็นโอ๊ยเออตกใจศัตรู บอกเลยนะครับผมศัตรูเราคือประเทศอิตาลีนั่นเองนะผมซึ่งอิตาลีนะครับผมทหารก็จะเป็นแบบธีมแบบสีเขียวอะไรเงี้ยใช่เปล่าก็ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนฝั่งเรานะผมเป็นสีอะไรสีน้ำเงินครับผมก็ มันจะได้แยกสีออกนะผมไม่เหมือนเอ่อ <laughs> ทหารเยอรมันกับไอ้ทหารอังกฤษคือแบบ ถ้าเอาจริงๆนะมันจะมีชุดชุดหนึ่งที่มันจะเป็นเหมือนเอ่อ ของ Class Officer นะครับผมที่แบบเหมือนทหารเยอรมันเด๊ะเลยอะคือแบบเฮ้ยนึกว่าลอกกันเฮ้ยมีคน อื้อ ตายอีกแล้ว ตายบ่อยเหลือเกินนะเนี่ย โดยปกตินะผมเกมนี้คือแบบ ผมไม่เคยตายเลยนะเพราะว่าใช่ผมผมอยู่แนวหลังแล้วก็คอยซุ่มยิงคนจากตรงอื่นนะก็ เอ่อเป็นการปลอดภัยที่ดีที่สุดหรือว่าเราจะกลายเป็นแบบ Class Officer แล้วเคย summon ปืนใหญ่ครับผมให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งเกมเกมนี้นะผมเวลาที่แบบเพื่อนเราอยู่เยอะนะผมแล้วเราเป็น Class Officer นะผมเราสามารถยิงปืนใหญ่ที่รุนแรงได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เยอะจำนวนมากขึ้นนะผมก็จะเป็นประมาณ logic เกมอะไรประมาณนี้นะครับนั่นศัตรูเข้ามา ยิงเข้าไปโอ้ยไม่โดนนะ โดนอ่ะตายด้วย เมื่อกี้เจ้าผมที่ผมไปเล่นแอบตรงนั้นนะครับผมไปเจอเหมือนแบบถ้ำหรืออะไรสักอย่างด้วยอะครับ เฮ้ยถ้ำตรงนั้นใช่เปล่า นั่นแหละตรงนั้นคือถ้ำครับ แล้วคือแบบตอนนั้นที่ผมเข้าไปใช่เปล่าศัตรูเต็มเลยครับแล้วแบบผมคลาสอะไรผมคลาสปืนไรเฟิลนะผมคือแบบผมสู้ใครไม่ได้ครับ แบบคนอัดแน่นมากตรงนั้นโอ้เพื่อนตายครับ เกมนี้นะผมต่อให้ท่านนะผมจะเก่งแต่เพียงใดนะแต่ถ้าท่านแต่ละท่านครับผมโดนรุมสกรัมนะผมทำร้ายด้วยความระยำนะครับก็ จะไม่มีชีวิตรอดได้เลยครับผมก็คือตายนั่นเองครับก็เกมนี้นะผม logic ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรมากครับเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำกันนะครับอ้าวไม่ใช่ถ้ำหรอกเหรอเนี่ยอานี่ตรงนี้ครับ นี่ไงนี่ไงอื้อ ในที่สุดก็ล้างแค้นได้ครับโอ้โฮ เมื่อกี้คือผมทายคือผมตายตรงปากถ้ำพอดีเลย ผมจะเข้าไปเมื่อกี้ได้ยิน ไม่มีครับเราเข้าไปสำรวจในถ้ำกันครับ ถ้ำของศัตรู เข้าไปครับผมในนี้ก็มืดนะเฮ้ยแต่เขาทำได้ไงอะแบบเขาต้องใช้เวลาเท่าไรเนี่ย ศัตรูเรามันต้องเป็นแบบคนขยันจริงๆครับผมมันถึงจะทำได้แบบนี้นะฝั่งเราเนี่ยผมขุดแทบไม่ได้เลยแบบโอ้โฮจะขุดทะลุผ่านภูเขาเฮ้ย <unintelligible> นี่ผมผมถึงบอกนะผมการสู้รบในถ้ำนะผมถ้าใครเจอใครก่อนนะผมฝ่ายนั้นจะได้เปรียบอย่างมากนะผม ยกเว้นไอ้พวกคลาสปืนไรเฟิลนะแบบที่มันชักได้ยิงทีละนัดนะผมก็ เอ่ออาจจะต้องใช้เวลานะผมแต่ถ้าเราแบบเล็งดีแล้วโดนหัวนะผมร้อยสาม ร้อยสิบสาม damage นะผมก็ทีเดียวก็น็อกตายได้เช่นกันนะครับ เนี่ยศัตรูมันต้องขยันมากแน่ๆเลยแบบ ผมนึกว่าสงครามเวียดนามนะเนี่ย ถ้าเรียกว่าสงครามเวียดนามนี่ก็ใช่เลยนะแบบอื้อฮือถ้าเราแบบถือปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยคือแพ้ผมแล้วคือไทย แต่นี่คืออะไรปืนพกสองอันนะโดนยิงอีกแล้ว ผมไม่รู้นะผมว่าฝั่งออสเตรียมันจะอนาถถึงขั้นเอาปืนพกสองอันนะผมมาติดกันอย่างเงี้ย <chuckles> มันอนาถมากครับผมก็ เป็นเทคนิคอะไรไม่รู้ของเขานะที่แบบ ปืนนี้นะครับผมบอกเลยว่า reload นานมากครับผมแถมไร้ประโยชน์ด้วยนะผม บอกเลยครับผมสู้ไปเอา Class Officer ยังดีกว่าเลยครับ แล้วก็เสียงผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผมเพราะว่าเสียงปืนในเกมดังมาก ถามว่าดังขนาดไหนคือแบบสามารถกลบเสียงของผมได้เลยครับ แล้วผมนะผมเป็นเพียงแค่เอ่อ หนึ่งในสามนะครับผมอันนี้เจอเพื่อนแล้วหนึ่งในสามคนอะตอนนี้เหลือหนึ่งอะ หนึ่งในสามคนนะผมที่อยู่ในนี้นะครับ กับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับผม ถ้าผมตายรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะจบคลิปแล้วล่ะ โอ้ดีฝ่ายเรามันยังไม่เข้ามากันเลยอ่ะ แล้วผมตายนะครับแบบผมไม่เล่นแล้ว ตายรอบนี้ผมไม่เล่นละ จบคลิป ตรงนี้ศัตรูมันจะสร้างทำไมวะ โอ้โห เชี่ย โอ้โหศัตรูคือแบบ เปิดออกมาคือ สงครามเวียดนามใช่เลย ใช่เลยนี่สงครามเวียดนามฮะ แต่ไม่มีต้นกล้วย <laughs> ไม่มีต้นกล้วยไม่มีป่านี่คือทุ่งโล่งครับผมเป็นแบบแนวภูเขาอ่ะเราเริ่ม เราเริ่มที่จะยึดเอ่อ ซี สาม ได้แล้วนะฮะก็ ง่ายๆผมหลักการการยึดนะผมถ้าฝั่งไหนผมคนเข้ามาเยอะกว่าเออตายฮะ แล้วก็ฝั่งไหนเยอะกว่ามันก็เข้าได้แหละเออ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้นะผมก็ขอบพระคุณมากเลยนะก็คือคลิปนี้ก็ตัดยาวใช้ได้นะฮะ